หน่อย
ครับผมยอดกุมารรถสวยใจเจ็ดครับผม
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วันครับ
โอ้ตั้งแต่ ต่อยเสร็จไฟโดนก็พักประมาณอาทิตย์กว่าๆก็ซ้อมเลยครับ
อ่าก็ซ้อมอยู่ที่ไหนตอนนี้
จ่าเจตครับ
ที่
ชะอำครับผม
อยู่ที่เพชรบุรีที่เดิมเลย
ครับ
มีใครเป็นผู้ฝึกซ้อมบ้างอยู่ตอนนี้
พี่ๆน้องๆเหมือนเดิมครับ
กับพวกในค่ายเชิญเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
อายุยี่สิบสี่แล้วครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยหกสิบครับ
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
ห้าสิบเอ็ดห้าสิบสอง
มวยสไตล์อะไรครับ
อืมฝีมือน่าจะฝีมือไปเรื่อยๆครับ
อ่ะวันนี้เราต้องมาเจอกับเพชรเดือดเคยต่อยกันไหม
ไม่ครับ
อันนี้ครั้งแรกเลยศึกษาเก่งมาต่อยเขายัง
ก็ดูดูอยู่ครับผม
เขามวยสไตล์
เขาก็ มีหลากหลายเหมือนกันครับ
อ่ะวันนี้เลยต้องมาเจอเพชรเดือดแล้วนี้ชิงแชมป์ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
และศึกษาเก่งมาต่อยเขายัง
ดูแล้วครับ
เขามวยสไตล์วันนี้มาเจอกันนะวางเกมวางแผนไงดี
ก็เตรียมมาแล้วครับผมรอบนเวทีได้เลยครับ
อืม อ่าแล้ววันนี้คิดว่าเข็มขัดเส้นนี้กลับบ้านได้ไหม
ก็คิดว่าได้ครับก็อยากได้อยู่ครับผม
อ่า อ่าวันนี้
เส้นแรกครับ
แชมป์ร้อยห้าปอนด์ด้วยเนาะ
ครับผม
มั่นใจเลย
ครับ
แล้วอย่างวันนี้ต่อยเวทร้อยใส่ร้อยห้า
ร้อยห้า
เมื่อเช้าสอบหนักยัง
ก็สอบครับ
เป็นไงบ้าง
น่าจะพอดีครับ
อ๋อสบายและล่าสุดเราต่อยไว้ให้ใคร
แต่ไว้กับยอดกันครับ
ที่
ที่นี่ครับผม
ไปนั้นเป็นไง
วันนั้นก็ชนะคะแนน
ชนะคะแนนยอดกันไปวันนั้นเวทเท่าไหร่
ร้อยหก
ร้อยหกวันนี้ร้อยห้าเนาะก็เลยไม่มีนะมีปัญหาอะไร
ครับ
ร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ก็ เก้าสิบร้อยครับผม
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับผม
วันนี้พอมาเอาเข็มขัดกลับบ้านนะ
ครับ
คุมมากี่กิโลไฟนี้
สามโลกว่าๆครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดเท่าไหร่
เกือบเกือบร้อยครับผม
คนจังหวัด
อุบลครับ
เอาฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝาก เอฟ ซีอุบลครับเต็มที่ครับ
พร้อมเอาเข็มขัด
ปลายนี้ครับ
อ่าวันนี้ขอให้น้องโชคดีนะขอบคุณมากครับ
ครับผม ครับ
โอเค